สวัสดีครับนี่จากเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองนะครับวันนี้ทางร้านจะมารีวิวเป็นชุด อินเตอร์ครับครบชุดเลยครับเป็นทรงหมุนฝาเทอร์โบขึ้นบนนะครับ คือคันนี้ลูกค้าก็จะเป็นรถ ไททัน128นะครับ ลูกค้ามาใส่เป็นชุด เป็นหมุนเทอร์โบขึ้นบนนะครับแต่เป็นชุดแทนท่อยางมาก่อน เพราะปกติของไททันตัวนี้จะหมุนออกข้างครับ นี่ลูกค้ามาใส่เป็นชุด หมุนเทอร์โบขึ้นบนมาใส่ เข้าอินเตอร์เดิมนะครับคราวนี้ก็มาเพิ่มเป็นชุด อินเตอร์อัปเกรดข้างหน้าครับตัวนี้ครับมาใส่วันนี้เลยครับ ขนาดอินเตอร์ก็จะ18 คูณ 12 3 นิ้วครับ คือเข้ามารับ ไอ้แทนท่อยางที่ใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนาด 2.5 ครับฝั่งนี้มีเสื้อ เข้ามารับตำแหน่งเลยครับนะครับ มาดูฝั่งเทอร์โบนะครับ ฝั่งเทอร์โบก็ขนาด 2.5 ครับ นี่ครับเข้ามารับตำแหน่งนี้เลยครับ ชุดนี้คือมาเพิ่มเป็นชุดอินเตอร์อัปเกรดครับ แต่เป็นทรงหมุนเทอร์โบขึ้นบนครับเป็นไททัน128ครับ ดูการติดตั้งครับ มันต้องขยายหน่อยนะครับขยายท่อเนี่ยตามช่องนี้ลูกค้าดูนะครับ ถ้าสนใจชุดนี้ทักเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ